แต่ไม่มีใครอยู่นะ คนดูดิทำเป็นที่พักเลย ใหม่ๆเลยนู่นด้วย โอ้เป็น เฮ้ย ไม่มีเฮ้ยเออ อย่าเข้ามา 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 ไป ไป อย่าเข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ วันนี้นะคะอ๋อมมาจุดที่มีแหล่งน้ำเดินเข้าป่ามาคนเดียวเลยวันนี้ ธรรมชาติงดงามมากเลยนะคะ วันนี้นะคะมีแผน จะไปตามหา สิ่งที่ คล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์นะ ก็คือ ลิงนะ วานอน มีคนบอกว่า ในป่าแห่งเนี้ยจะมีเถาวัลย์อันใหญ่ๆแล้วก็จะมีพวกลิงกับวานอนอาศัยอยู่แต่เห็นว่าเขามันจะไม่ทำร้ายคนนะทุกคน เหมือนมัน คุ้นเคยกับคนอะไรแบบเนี้ยเอาไม่แน่ใจนะว่าจริงหรือว่าไม่จริงนะแต่ว่ามีคนให้พิกัดมาว่า ป่าแห่งนี้มีวานอนนะ เดี๋ยวจะไปลองพิสูจน์กันว่าที่นี่มีจริงๆหรือเปล่าตอนนี้นะเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว เดินมาได้ครึ่งทางแล้วก็นั่งพักอยู่ ตรง น้ำนะ คนน้ำไหล ธรรมชาติสวยงามมาก ก็เดี๋ยวนั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเดินทางแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเดินมาได้ไกลแล้วแล้วก็ เปิดคลิปให้พี่ๆได้ชมกัน โอเคเดี๋ยวเราเริ่มไปเลย ไปพร้อมๆกันไปดูว่า ระหว่างทางจะเจออะไร จะ มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราไหม หรือ อ่า จะปลอดภัยไหม ก็ฝากพี่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ออมในการเดินทางครั้งนี้ด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ ไม่ข้ามโฆษณาเนาะเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งช่องทาง เดี๋ยวไปกันเลย ก็วันนี้มาเดินป่าก็ไม่ค่อยสบายนะพี่ อ๋อมอยากขึ้นไปข้างบนมากเลย เห็นเขาบอกว่าถ้าเมื่อไรที่มีหน้าผาหรือว่าเถาวัลย์นะ ที่นั่นจะมีสัตว์ที่ สัตว์ที่กระโดดโลดโผนได้นะ อ๋อมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ลำธารที่นี่ค่อนข้างที่จะสวย แต่น้ำเริ่มแห้งขึ้นทุกวันแล้วพี่ๆ เมื่อวานฝนตกนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตกถึงป่าแห่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินล้อลำธารไปเรื่อยๆเลยนะ ไปจนกว่าจะเจอเถาวัลย์ยักษ์นะ เขาไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า ก็เขาเคยเข้ามา เคยเข้ามาป่าแห่งนี้ครั้งหนึ่งตอนที่มาหากอลัมน์เนาะ แต่ว่ามาครั้งที่แล้ว ไม่ได้สังเกตนะ ว่ามีเถาวัลย์ยักษ์หรือเปล่าหนทางข้างหน้าอีกยาวไกลนะพี่ๆ ก็ระหว่างทางก็ต้องมองซ้ายมองขวากันให้ดีเลย เพราะว่ามาคนเดียวนะ อันตรายมีรอบด้านเลยนะพี่ๆ จุดที่ออกมาก็จะเจอสังเกตหลายๆอย่างก็คือจะเจอเป็นเศษ เศษซากเงี้ย ยังมีนี่เลยนะ ขี้บุหรี่อะทุกคน มีบุหรี่เลย อุ้ย เจอกองไฟเก่านะ แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดกบดานของพวกนายพรานหรือเปล่า คนที่เขามาตามหาของป่า ใครจะไปรู้เนาะ มันอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้ พวกลิงพวกอะไรแบบเนี้ย ตกใจหมดเลย ทุกคนในนั้นน่ากลัวมากนะ เราคิดว่าหัวงูนะ หินเหมือนเป็นหินแบบแถวแถวน้ำตกตามพวกแหล่งอนุรักษ์เลยนะทุกคน แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันไม่มีใครอนุรักษ์เลยนะ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติสร้างมาเองเลยอะ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามานะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อืม ไกลพอสมควรนะ นี่นะ จุดที่เจอก็คือเป็นกองไฟเก่า เหมือนเพิ่งจุดใหม่ๆเลยนะพี่ๆ ป่าแห่งนี้ส่วนมากก็จะเป็นต้นไผ่เป็นส่วนมากนะ เฮ้ย คน เหมือนเจอเป็นที่พักเลยอะ ใช่ไหม เป็นที่อยู่ของลิงหรือเปล่า นี่ แต่ไม่มีใครอยู่นะ คนดูดิ ทำเป็นที่พักเลย ใหม่ๆเลย นู่นด้วย โอ้เป็น นี่ดูสายน้ำใสมาก ไปกันต่อ ไม่รู้ว่าหนทางจะอีกยาวไกลไหม ก็ไปเรื่อยๆนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ดูดิ เป็นทราย เป็นน้ำใส ผมชอบมากเลยน้ำแบบเนี้ย นู่น ยาวไปถึงตรงนู้นเลยพี่ เราจะเดินไปดูกัน เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ดูต้นไม้ต้นนี้สิ แดงทั้งต้นเลย ต้นอะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้จักเนาะ พวกพืชเนี้ย ไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่ เวลาเดินป่านะ มีพี่ๆคนไหนรู้จักไหม ต้นอะไร ออกสีส้มๆแดงๆ ลอกเปลือกเยอะ มี พี่เหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนเขี่ยใบไม้ เสียงอะไรอะ เสียงลิงเหรอ เฮ้ย คน ตัวอะไรวะ เสียเจอคนป่าอีกแน่ๆ คน คนป่าเหรอ ถ้าลิงก็ต้องมีขนดิ เอานะ เฮ้ยเถาวัลย์ยักษ์นี่หว่า ทุกคน นี่ไงเถาวัลย์ที่ที่บอกว่าอ๋อมจะมาเนี่ยตรงนี้เลย จะเจอคนนี้ก่อนเนาะ เป็นคนเหรอ คนเหรอ ใช่นะดูเหมือนทำตัวเหมือนลิงอะ เขาเรียกว่าลิงอะไรอะทุกคนแบบตัวแบบนี้ งั้นเราเช็ดกล้องให้ดู ดูดื้อมากดูซนมากอะ อ๋อไม่ได้มีของกินมาให้นะ เพราะว่าตั้งใจคิดว่าน่าจะไม่เจอ เป็นลิงนะ ดูใจดีอยู่นะดูไม่ทำร้ายคนนะดูไม่ไล่นะ วานอนนะ ทุกคน ก็เห็นออมแล้วนะแต่ว่า ไม่รู้ว่า ดู เถาวัลย์ยักษ์เถาวัลย์ใหญ่มากพี่ ดู เป็นลิงเหรอ มันมันเริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมต้องออกห่างหน่อย ดูน่ากลัวอยู่ จะขโมยของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กลัวมันจะมาแย่งกระเป๋านะ เดี๋ยวเราจะคอยดูมันอยู่ห่างๆนะว่าพฤติกรรมมันจะเป็นยังไง มีพี่ๆคนไหนรู้จักสามารถคอมเมนต์ออกมาได้เลยนะ ออมก็เพิ่งมาเคยเจอครั้งแรก แต่มันไม่น่าจะใช่คนป่า พฤติกรรมเหมือนลิงมาก จะนั่งดูอยู่ห่างๆนะ น่าจะอาศัยอยู่ในถ้ำนั่นแหละมันมีถ้ำอยู่ข้างหลังพี่ๆ ว่าไงพี่ แล้วดูไม่กลัวตกเลยนะ ไม่รู้เป็นลิงพันธุ์อะไร จะมานี่เปล่าวะ กระโดดไปแล้วนะ ไม่รู้ไปไหน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ดูมันคันตัวนะ แล้วแขนขาก็มีแต่แผลนะพี่พี่ น่าจะโดนอะไรกัดอย่างเงี้ย ผมว่าไม่แน่ก็เป็นคนได้นะ แต่ด้วยความที่เขาอาจจะอยู่กับพวก ลิงพวกวานอนอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะ อาจจะ พูดคุยเป็นภาษาเขาไปเลยอ่ะ เหมือนในละครเลยเนาะ เขาก็ไม่ไปไหนนะ เขาก็เฝ้าเรานะ แต่เขาก็ไม่เข้ามาใกล้นะ อะไร ไม่มี ไม่มี ไม่มีของกิน ไม่มี เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย เอออย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไป ไป อย่าเข้ามา ไป คนมันวิ่งไล่นะ ไป ไป อย่าเข้ามา ไม่มี ไม่มีของกิน คนเหมือนมันหิวอะ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ย่อมแค่ป้องกันตัวนะ ไม่ได้ตีมันแรงนะ แค่โดนโดน ไม่มีของกิน ไม่ได้เอามาเลย ทุกคน รอบนี้ผม ไม่ได้เตรียมของกินมาจริงๆนะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะ พี่ๆบางคนก็อาจจะคอมเมนต์มาว่า เขาอาจจะหิวอะไรอย่างงี้นะ แต่ไม่ได้ของกินอะไรมาเลยจริงๆ มาป่าครั้งนี้ก็คือเอามาแค่น้ำเปล่าเลยนะ ก็ต้องเก็บไว้กินนะ ไปแล้วนะ เดี๋ยว อ๋อจะเดินทางกลับแล้ว ก็สงสารเขาอยู่นะ เดี๋ยวมาครั้งหน้าจะเอาของมาให้กินน่าจะเป็นพวกกล้วยเนาะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยว ออมขอเดินทางกลับก่อนแล้วกัน เขาน่าจะไม่ตามแล้วแหละ แต่ถ้าอยู่นานกว่านี้อาจจะอันตรายเนาะ อาจจะเป็นอันตรายได้ ก็เดี๋ยว เดินทางกลับดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ ผมขอนั่งพักก่อน ขอนั่งพักก่อน นี่ค่ะพี่ๆ ตอนนี้ก็หลบมา ตรงจุดเดิม ตรงที่เดิมนะ เสียงมาดังมาเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าตามมาหรือเปล่า ก็เมื่อกี้ก็ ไปเจอนะ ไม่รู้ว่าเป็นวานอน เป็นลิงหรือว่าเป็นคนป่านะ ดูไม่ออกเลย พฤติกรรมเขามี ท่าทีนะ เหมือนลิงเหมือนวานอนนะ แต่ แขนขามีขนเล็กน้อยไม่ได้แบบมีขนเยอะ แขนขามีแผลตามตัวเยอะแยะมากมายเลยพี่ๆ แล้วก็คันเกาตลอดเวลา คิดว่าน่าจะเป็นคนหรือเปล่า ดูไม่ออกเลย ถ้าพี่ๆคนไหนรู้จักนะคะสามารถคอมเมนต์ ช่องออกมาได้เลยนะ ออมก็อยากรู้เหมือนกันว่า เขาเป็นตัวอะไรนะ น่ากลัวมากๆไม่ก็ ถ้าลักษณะรูปร่างเขาก็น่ากลัวนะแต่ว่าเขาไม่ได้มีพฤติกรรมที่ดุร้ายนะทุกคนเหมือนเขาหิวมากกว่า แต่ทีเนี้ย อ๋อมไม่ได้มีของกินมาให้เขา ก็เลยเขาก็เลยเหมือนจะจู่โจมเหมือนจะขโมยนะเมื่อกี้ก็เลยใช้ไม้ ตีเข้าไปไม่ได้ตีหรอกตีโดนนิดนิดหน่อยหน่อย แบบป้องกันตัวเนาะ เขาก็ดูแบบไม่ทำร้ายร่างกายเขาจะเอากระเป๋าเมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนอ๋อมวิ่งมาเขา จับกระเป๋าได้แล้วแล้วอ๋อมวิ่งมาก่อน น่ากลัวมาก ก็ตกใจอยู่นะ ถ้าเราไม่มีไม้ตัวเนี้ย ถ้าเมื่อกี้ไม่มีไม้ตัวเนี้ยไม่ทันนะ ตอนมันเดินมานะอ๋อมไม่คิดว่ามันจะเข้ามาใกล้ขนาดนี้ ก็ครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะชวนเพื่อนมาดีกว่า เอาอาจจะเอาของกินมาให้เขาด้วย โอเคค่ะพี่ๆยังไงแล้วเดี๋ยว อ๋อมขอ เดินทางกลับก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้นะไม่ได้เอาข้าวมากินในป่าเลยนะพี่ๆมาแต่ตัวเลยวันนี้กับน้ำเปล่าเพราะว่าตั้งใจว่าจะมาแค่แป๊บๆเดียวเนาะ ก็เดี๋ยว แล้วก็ไม่ค่อยสบายนะพี่ๆก็เลย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาแค่แป๊บเดียว ก็จะเดินทางกลับละ ตั้งใจที่จะมาถ่าย ตัววานอนตัวลิงหรือว่า เถาวัลย์ยักษ์ให้พี่ๆดู วันนี้ก็เจอจริงๆนะ ปกติมาป่าบางบางทีก็ตั้งใจมาดูอะไรก็ไม่ค่อยได้เจอนะ ไม่ค่อยได้เจออย่างที่เขาว่านะวันไหนเดินป่าไปไม่เจออะไรก็ไม่ทะก็ไม่ได้ลงให้พี่ๆดูนะ เดินไปป่าตั้งใจจะไปดูอะไรถ่ายไว้ก็จริงนะแต่ไม่ได้มาลงเพราะว่าไม่เจอนะอืม แต่ถ้ามีโอกาสหรือได้เจอสิ่งที่อยากเจอนะก็จะเอามาลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกัน สามารถคอมเมนต์กดแชร์กดไลค์กันได้เลย เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวออมขอเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชม F เอ่อ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปออม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ